เราพบอารยธรรมอื่นแล้วหรือยัง นั่นมันประตูสู่บ้านของใครบางคนบนดาวดวงอื่นหรือเปล่า เราแอบมองผ่านหน้าต่างได้หรือเปล่า ยังไงซะมันก็เป็นยานสำรวจ Curiosity ของ NASA ที่ส่งภาพนี้มายังโลก และตอนนี้ยานสำรวจก็กำลังสำรวจพื้นผิวดาวอังคาร น่าเสียดายที่นักดาราศาสตร์ทำให้เราผิดหวังอย่างรวดเร็ว พวกเขาบอกว่ามันเป็นแค่ส่วนหนึ่งในธรรมชาติของภูมิประเทศดาวอังคาร มีเบาะแสหลายอย่างที่ทำให้พวกเขาคิดว่ามันไม่ใช่ประตูจริงๆ ตัวอย่างเช่น มันเล็กและสูงแค่หนึ่งเมตร แต่มันอาจจะหมายความว่าชาวอังคารไม่ได้สูงขนาดนั้นก็ได้ คุณอาจคัดค้าน แต่นักวิทยาศาสตร์ยังคงยืนกรานว่าที่จริงแล้วสิ่งที่ดูเหมือนประตูคือช่องเปิดในหินที่เกิดจากแรงธรรมชาติ เช่นลมและการกัดเซาะ ประเด็นก็คือถ้าคุณมองหินดีๆ คุณอาจสังเกตเห็นชั้นหินตะกอนซึ่งดูโดดเด่น เพราะมันแข็งกว่าวัสดุที่อยู่รอบๆ ชั้นเหล่านี้ปักอยู่ตรงนี้ทางด้านซ้ายและสูงขึ้นเล็กน้อยทางด้านขวา พวกมันน่าจะปรากฏขึ้นเมื่อประมาณ สี่พัน ล้านปีก่อนในแม่น้ำ หรือเนินทรายที่มีลมพัดแรง เนื่องจากชั้นนี้มองเห็นได้ ลมบนดาวอังคารที่มีกำลังแรงก็คงกัดเซาะพวกมันมากยิ่งขึ้นไปอีก และตอนนี้คุณก็เห็นได้ว่าพวกมันหายไปภายในประตู และดูนี่สิ เห็นรอยร้าวเหล่านั้นไหม ใช่ พวกนั้นแหละ นั่นคือหินที่ผุกร่อนบนดาวเคราะห์แดง ถ้ำเล็กๆแห่งนี้อาจเกิดขึ้นเมื่อมีรอยแตกหลายรอยบนชั้นหิน ก้อนหินขนาดใหญ่อาจถล่มลงมา เพราะน้ำหนักของมันเอง และสิ่งนี้ทำให้เกิดช่องเปิดเป็นรูปประตู ทฤษฎีนี้ค่อนข้างน่าเชื่อถือ เพราะถึงแม้แรงโน้มถ่วงบนดาวอังคารจะไม่แรงเท่าบนโลก แต่ก็ยังแข็งแกร่งพอที่จะทำแบบนั้นได้ นอกจากนั้น เห็นหินนั่นทางขวาของช่องเปิดไหม มันมีขอบแนวตั้งที่เรียบจนน่าสงสัย ต้องเป็นเพราะมันแน่ๆ มันน่าจะหล่นลงมาเมื่อไม่นานมานี้ และลมของดาวอังคารก็ยังไม่ได้กำจัดมัน ซึ่งลมบนดาวอังคารเนี่ยก็มีพลังมหาศาล ดาวเคราะห์ดวงนี้มีชื่อเสียงในเรื่องพายุฝุ่นรุนแรง บางครั้งพวกมันก็พัดฝุ่นกระจายจนคุณมองเห็นได้ผ่านกล้องโทรทัศน์บนโลก พายุดังกล่าวเกิดขึ้นทุกปีและครอบคลุมพื้นที่ขนาดทวีป พวกมันยังเกิดขึ้นนานหลายสัปดาห์ในแต่ละครั้ง แต่นอกเหนือจากพายุประจำปีเหล่านี้ ยังมีพายุขนาดใหญ่กว่าที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนัก แต่พวกมันทรงพลังกว่าและรุนแรงกว่ามาก สิ่งเหล่านี้เรียกว่า Global Storm เพราะมันล้อมรอบดาวเคราะห์ทั้งดวง แต่ถึงแม้คุณจะติดอยู่ในพายุที่รุนแรงที่สุดบนดาวอังคาร มันก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คุณคิด ความเร็วลมในพายุดาวอังคารที่เลวร้ายที่สุด เร็วไม่เกิน เก้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลมพายุเฮอริเคนบนโลกของเราเร็วกว่านั้นถึงสองเท่า คุณควรจำไว้ด้วยว่า ชั้นบรรยากาศบนดาวเคราะห์แดงหนาแน่นเท่ากับชั้นบรรยากาศบนโลก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเป็นเหตุผลว่าถ้าคุณตัดสินใจเล่นว่าวบนดาวอังคาร คุณจะต้องการลมที่เร็วกว่าบนโลกมาก ไม่อย่างนั้นคุณจะทำให้ว่าวลอยขึ้นไปในอากาศไม่ได้ กล่าวอีกนัยหนึ่งคือ ถึงแม้ว่าบนดาวอังคารจะมีลมแรงมาก แต่ก็ไม่ได้รู้สึกรุนแรงเท่าบนโลกของเรา แล้วก็นะ คุณอาจจะสังเกตว่าฉันเรียกดาวอังคารว่าดาวเคราะห์แดง ทำไมล่ะ ก็ดูสิ เพื่อนบ้านของเราน่ะเต็มไปด้วยฝุ่น ดินและหินที่อุดมด้วยสนิมเหล็ก นั่นคือสิ่งที่ทำให้พื้นผิวของดาวเคราะห์เป็นสีแดงอันเป็นเอกลักษณ์ และดูสิ เอกลักษณ์ล่ะ ล้อเล่นนะ ดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์ดวงที่สี่จากดวงอาทิตย์ ไม่ไกลจากดาวฤกษ์เท่าไหร่ คุณอาจพูด แต่มันกลับเป็นดาวเคราะห์ที่หนาวเย็นและก็รกร้าง อุณหภูมิโดยเฉลี่ยบนพื้นผิวคือ ลบหกสิบสาม องศาเซลเซียส แต่ถ้าคุณเคยไปที่ขั้วดาวเคราะห์แห่งใดแห่งหนึ่งในช่วงฤดูหนาว ให้เอาเสื้อผ้าหนาๆไปด้วย เนื่องจากอุณหภูมิมีแนวโน้มที่จะลดลงถึง ลบหนึ่งร้อยสี่สิบ องศาเซลเซียสนั่นเอง แต่ในฤดูร้อนคุณอาจรู้สึกสบายมากในบางภูมิภาค ที่นั่นอุณหภูมิอาจสูงขึ้นถึง ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ซึ่งไม่ต่างจากที่เราคุ้นเคยมากนัก ดาวอังคารเป็นวัตถุอวกาศที่มีการสำรวจมากที่สุดแห่งหนึ่งในระบบสุริยะ ในขณะนี้ NASA มียานโรเวอร์สองลำที่เดินทางบนดาวเคราะห์แดง Curiosity และ Perseverance มียานสำรวจภาคพื้นดินชื่อ Insight และเฮลิคอปเตอร์ Ingenuity ชื่อเล่นจินนี่ Perseverance เป็นยานโรเวอร์ที่ก้าวหน้าและใหญ่ที่สุดที่เคยส่งไปยังอีกดาวเคราะห์ดวงอื่น การเดินทางสู่ดาวเคราะห์แดงใช้เวลา สองร้อยสาม วัน และจินนี่ได้เดินทางไปดาวอังคาร โดยติดอยู่ที่ใต้ท้อง Perseverance ฟังดูอบอุ่นดีนะ และตอนนี้ฉันจะบอกคุณบางอย่างที่น่าสงสัยจริงๆ สมมุติว่าคุณเป็นชาวบาบิโลนที่อาศัยอยู่เมื่อประมาณ ห้าพัน ปีก่อน บาบิโลเนียเป็นอาณาจักรในเมโสโปเตเมียโบราณ ลองนึกย้อนไปถึงสมัยป หก ดูนะ เอาล่ะ เพื่อนบ้านของคุณมาหาคุณแล้วก็ถามว่า วันนี้วันอะไร และสิ่งที่คุณตอบ วันดาวอังคารไง เดี๋ยว อะไรนะ เมื่อชาวบาบิโลนโบราณสร้างสัปดาห์ขึ้น พวกเขาตัดสินใจแบ่งสัปดาห์ออกเป็นเจ็ดส่วน แต่ละวันได้รับการตั้งชื่อตามวัตถุในอวกาศ เช่นดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์ ดาวศุกร์ และอื่นๆ วันดาวอังคารก็คือวันอังคาร ชาวบาบิโลนเชื่อว่าวัตถุอวกาศแต่ละชิ้นมีอิทธิพลต่อชีวิตของพวกเขาในวันที่ตั้งชื่อตาม และเนื่องจากดาวอังคารมีสีแดง พวกมันจึงเชื่อมโยงกับความก้าวร้าว นั่นเป็นเหตุผลที่ในวันอังคารพวกเขาจะมีพิธีพิเศษเพื่อหลีกเลี่ยงอิทธิพลของดาวเคราะห์ที่ไม่เป็นมิตร อันที่จริง ดาวอังคารอาจจะดูไม่เป็นมิตรกับนักเดินทางที่เหนื่อยล้า ชั้นบรรยากาศมันบางมาก ปริมาตรของมันเท่ากับแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของชั้นบรรยากาศบนโลก กล่าวอีกนัยหนึ่งคือ มีอากาศที่ใช้หายใจบนดาวเคราะห์สีแดงได้น้อยกว่าบนโลก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นบรรยากาศของดาวอังคารส่วนใหญ่ประกอบด้วยคาร์บอนไดออกไซด์ที่ความเข้มข้นสูงเช่นนี้ มันเป็นพิษต่อมนุษย์อย่างเรา และถ้าคุณกำลังมองหาออกซิเจนเพื่อหายใจบนดาวอังคารแล้วก็ คุณคงต้องกลับไปมือเปล่า มีออกซิเจนแค่หนึ่งในสิบของ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในอากาศบนดาวเคราะห์สีแดง นั่นไม่เพียงพอสำหรับคุณที่จะอยู่รอดที่นั่น ในขณะนี้ ดาวอังคารมีดาวบริวารสองดวง ดีมอส และโฟบอส นักดาราศาสตร์คิดว่าพวกมันอาจเป็นดาวเคราะห์น้อยที่ติดอยู่ในสนามโน้มถ่วงของดาวเคราะห์ ดาวบริวารเหล่านี้มีรูปร่างเหมือนมันฝรั่ง นั่นเป็นเพราะมวลของมันน้อยเกินกว่าที่แรงโน้มถ่วงที่จะให้พวกมันเป็นรูปทรงกลม มันฝรั่งใช่ไหม บางทีพวกมันควรจะเปลี่ยนชื่อเป็นแมชและอุกราแตง วันหนึ่งดาวอังคารจะมีวงแหวนของมันเอง อาจเกิดขึ้นในอีก ยี่สิบถึงสี่สิบ ล้านปีข้างหน้า ชีวิตสดใสจะยังอยู่ไหม คอยติดตามกันต่อไป แรงโน้มถ่วงของดาวอังคารจะฉีกดาวบริวารที่ใหญ่ที่สุดของมัน นั่นคือโฟบอสเป็นชิ้นๆ เฮ้ย มันจะถูกบดจริงๆนะ บางส่วนของอดีตดาวบริวารจะชนกับดาวอังคาร และบางส่วนจะแตกสลายแล้วก็เกิดเป็นวงแหวนรอบดาวเคราะห์ วงแหวนนี้อาจอยู่ได้อย่างน้อย หนึ่งร้อย ล้านปี พื้นผิวของดาวอังคารมีระบบหุบเขาขนาดใหญ่ตัดผ่าน มันชื่อหุบเขามารินาริส ชื่อเหมือนซอสพาสต้าเลย ถ้ามันอยู่บนโลก มันจะทอดยาวไปตลอดทางจากนิวยอร์กถึงแคลิฟอร์เนีย มากกว่า สี่พันแปดร้อย กิโลเมตร ส่วนที่กว้างที่สุด หุบเขาที่ใหญ่ที่สุดบนดาวอังคารกว้าง สามร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตร และจุดที่ลึกที่สุดก็ลึก หก กิโลเมตร ถ้าคุณยังคงจินตนาการถึงขนาดที่แท้จริงของปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินี้ไม่ได้ นี่ไงล่ะ หุบเขามารินาริสมีขนาดใหญ่กว่าแกรนด์แคนยอนบนโลกถึง สิบ เท่า เนื่องจากเราพูดถึงเรื่องขนาดมหึมา เรามาพูดถึงภูเขาไฟโอลิมปัสกัน นี่คือภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ และมันอยู่บนดาวอังคารด้วย มันสูงเป็นสามเท่าของยอดเขาเอเวอเรสต์บนโลกของเรา และนั่นคือภูเขาที่สูงที่สุดเหนือระดับน้ำทะเลและฐานของภูเขาไฟโอลิมปัสก็ใหญ่เท่ากับรัฐนิวเม็กซิโก นักวิทยาศาสตร์คิดว่าในอดีตอาจมีน้ำอยู่บนดาวอังคาร อะไรทำให้พวกเขาคิดอย่างนั้น พวกเขาพบเครือข่ายหุบเขาแม่น้ำโบราณและก้นทะเลสาบจำนวนมากบนพื้นผิวของดาวเคราะห์สีแดง นอกจากนี้บนดาวอังคารยังมีแร่ธาตุและหินที่ก่อตัวได้เฉพาะในน้ำที่เป็นของเหลวเท่านั้น ดาวอังคารอาจประสบอุทกภัยครั้งใหญ่เมื่อ สามพันห้าร้อย พันล้านปีก่อนด้วยซ้ำ วันนี้ยังมีน้ำอยู่บนดาวเคราะห์แดง แต่ชั้นบรรยากาศของดาวอังคารนั้นบางเกินกว่าที่น้ำนี้จะคงสภาพในรูปของเหลวบนพื้นผิวได้ ตอนนี้มีน้ำอยู่แค่ในรูปแบบน้ำแข็งเท่านั้น คุณพบน้ำได้ใต้พื้นผิวของดาวเคราะห์ในบริเวณขั้วดาวเคราะห์ ที่เดียวที่มองเห็นน้ำนี้ได้คือที่แผ่นน้ำแข็งขั้วดาวเคราะห์ทางเหนือ นอกจากนี้บางครั้งน้ำเค็มจะไหลลงสู่ผนังปล่องภูเขาไฟกับเนินเขา และมีน้ำปริมาณเล็กน้อยในชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์ แต่มันมีอยู่ในรูปไอเท่านั้น เพราะงั้นถ้าคิดจะไปเที่ยววันหยุด ฉันก็ไม่ไปที่นี่หรอกนะ